หัวดี
อะไรนะคะ อันนี้ถ่ายวิดีโอเด็กน้อยฟาริสสนุกไหม
สนุก
สนุก สวยไหม
สวยครับแล้วก็ตรงนี้มีพายเรือด้วยครับ
มีพายเรือคายักด้วย
ใช่ครับ
แต่ที่แน่ๆวันนี้อาเบหล่อมากเลยครับ ต้องบอกว่าไงนะ เวลามีคนชมว่าหล่อมากให้บอกว่าไงนะ
จำไม่ได้
Adik Fadi ครับ Adik sedap tak? Sedap. Adik main mana sini? Hah? Adik tengok apa tak Syak ni?
Tengok kartun.
แหววน้ำตกแล้วก็มีช้างด้วยไหม มีเหรอคะ ไหนยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยสนุกสนุกสนุกยิ้มหน่อยเลย เด้
ป้าป้ามาทำให้แรงหน่อยนะ
สวยมากครับ
มันขึ้นทำให้แรงหน่อย
อากาศดีมาก
ป้าป้า
โชคดีป้าป้าอย่าบ้างค่ะ ฝนไม่ตกฝนไม่ตก
มาทำให้